สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทร์อินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดมหาสารคาม ลูกค้าแจ้งว่าใช้งานอยู่ดีๆก็ดับไปเลย ในเบื้องต้นผมทำการตรวจเช็คนะครับ ก็ DC input มันช็อตถึงกัน แสดงว่าทางฝั่ง converter น่าจะช็อตนะฮะ MOSFET converter น่าจะช็อตนะครับทำให้เครื่องเปิดไม่ติด ก็เดี๋ยวมาแกะซ่อมกันเลย ครับก็ทำการตรวจเช็ค MOSFET ทางฝั่ง converter นะครับ ก็มี MOSFET ช็อตอยู่ 2 ตัวนะฮะก็ในตำแหน่งนี้ ถอดออกไปแล้วนะครับ อันนี้ MOSFET ตัวที่ช็อตนะ ครับก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ นะครับแล้วเดี๋ยวมาทดลองเครื่องกัน ครับเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเบื้องต้นดูว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ก่อน จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะฮะเครื่อง ติดแล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ปิดสวิตช์เนาะเปิดสวิตช์ค้างไว้ เครื่อง ทำงานแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นสถานะ run เนาะ เดี๋ยวดูการผลิตไฟว่าจะผลิตไฟได้ปกติหรือเปล่า ที่กระแส 3 แอมป์เนี่ยต้องได้ราวๆ100 วัตต์นะครับ ถ้าได้ 100 วัตต์แสดงว่าเครื่องทำงานได้ปกติ112 วัตต์ ครับก็จะได้อยู่ราวๆ100 วัตต์แสดงว่าเครื่องปกติเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มกระแสขึ้นไป ที่ 18 แอมป์นะครับ ก็เครื่องต้องผลิตไฟได้อยู่ในช่วงราวๆ590ถึง600นะครับวัตต์สูงสุด 590ถึง600แสดงว่าเครื่องทำงานได้ปกตินะครับเมื่อ ขึ้นไป ที่ราวๆ590ถึง600แล้วก็จะ ลดมา สภาวะแรงดัน VMP ก็จะอยู่ราวๆ550ถึง560ถึงจะถือว่าปกตินะครับ พัดลมตัวเครื่องทำงานเนาะ พัดลมทำงานปกติ แต่ดูกำลังวัตต์สูงสุดนะครับ 590 600 วัตต์นะฮะสูงสุดอยู่ที่600 วัตต์เนาะ จะอยู่ราวๆในช่วงนี้ครับ590ถึง600 วัตต์ แสดงว่าเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ครับก็ กริดไทร์อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อาการเปิดไม่ติดสาเหตุมาจาก MOSFET ช็อต MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อต2ตัวนะครับ ทำให้เครื่อง เปิดไม่ติด เครื่องไม่ทำงานเนาะเปลี่ยน MOSFET ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ